ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดที่ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์รถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดโดดเด่นที่สุด และบางครั้งก็เป็นรถยนต์ที่ถูกมองข้ามมากที่สุดที่ออกสู่ท้องถนน และวันนี้เราจะเจาะลึกสิ่งที่ไม่ใช่แค่ขนาดที่ใหญ่โตแต่ยังยิ่งใหญ่ ในด้านวัตถุประสงค์สมรรถนะ และรูปลักษณ์ที่โดดเด่นนี่คือ Ford F สองห้าศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดขอชี้แจง ให้ชัดเจนก่อนว่านี่ไม่ใช่รถกระบะที่คุณขับทุกวัน F สองห้าศูนย์ ซีรีส์นี้ยืนหยัดมาโดยตลอด ในด้านพละกำลังความทนทานและความน่าเชื่อถือแต่รุ่น หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ล่ะ นั่นคือจุดที่สิ่งต่างๆ เริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้นนี่ไม่ใช่แค่รถกระบะสำหรับใช้งานทั่วไป แต่มันคือรุ่นพิเศษของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Super Duty ของ Ford และถูกสร้างขึ้น เพื่อเชื่อมช่องว่างระหว่างประโยชน์ใช้สอยขั้นสุดกับความประณีตขั้นสูงคุณจะไม่พบแคมเปญการตลาดที่ฉูดฉาดหรือการรับรองจากคนดังที่ผลักดัน หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง มันเกือบจะเหมือนกับว่า Ford ต้องการซ่อนมันไว้ไม่ให้ใครสังเกตเห็นแต่หากลองพิจารณาให้ลึกลงไปอีกนิด คุณจะพบว่ารุ่นนี้กำลังกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ขับขี่เฉพาะกลุ่มอย่างเงียบๆ ซึ่งก็คือผู้ที่แบกสัมภาระหลายพันนปอนในวันธรรมดาและออกตะลุยเส้นทางธุรกันดารในวันหยุดสุดสัปดาห์ โดยยังคงรักษามาตรฐานด้านเทคโนโลยีความสะดวกสบาย และสมรรถนะเอาไว้เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน F สองห้าศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่น ด้วยตราสัญลักษณ์ Super Duty แต่มีการอัปเกรดเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้แตกต่างจากรุ่นพื้นฐานกระจังหน้าได้รับการปรับปรุงใหม่ เน้นสีดำสนิทโดดเด่น สะดุดตาและดูดันพอเหมาะพอดี โดยไม่ดูโดดเด่น สะดุดตาไฟเลดติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานรอบคันรวมถึงไฟหน้าแบบ ซี ซี แอล เอ เอ็ม พี อันเป็นเอกลักษณ์ที่ให้รูปลักษณ์แบบครอบครัว Ford ยุคใหม่ เส้นสายของตัวถังดูเหลี่ยมคมทรงพลัง และเน้นการใช้งานจริงดีไซน์ ให้เหมือนรถถังมากกว่ารถกระบะล้ออัลลอย ขนาด สิบแปด นิ้วหุ้มยางออลเทอเรนสมดุลอย่างลงตัวระหว่างความสบายบนทางหลวง และความพร้อมสำหรับการขับขี่แบบออฟโรดบังโคลนใช้งานได้จริง ไม่ใช่เพื่อความสวยงาม และระยะห่างจากพื้นรถก็ถูกยกขึ้นพอประมาณเพื่อให้คุณมั่นใจมากขึ้น โดยไม่ต้องใช้บันไดพาดขึ้นไป และเมื่อพูดถึงการเข้าไปข้างในนี่คือจุดที่ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ได้รับการปรับปรุง ให้หรูหรากว่าที่คนส่วนใหญ่คาดหวังเปิดประตูเข้าไปคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกเหมือนห้องทำงานและห้องคนขับภายในยังคงให้ความรู้สึกเหมือนรถกระบะอย่างแท้จริงพื้นผิวที่ทนทานวัสดุที่เช็ดทำความสะอาดได้และช่องเก็บของขนาดใหญ่ แต่ที่นี่ให้ความรู้สึกพรีเมียมที่คุณไม่ค่อยสัมผัสได้จากรถกระบะที่ใช้งานหนักเบาะนั่งหุ้มด้วยผ้าผสมไวนิลที่ทนทานออกแบบมาให้ทนทานต่อการใช้งานหลายปีโดยไม่แตกหรือซีดจางเบาะคนขับปรับไฟฟ้า เยี่ยมเลยระบบปรับอาก หาสอแบบ Dual Zone เป็นมาตรฐานการจัดวางแผงหน้าปัดใช้งานง่ายมีปุ่มต่างๆ ให้เลือกตามต้องการและหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสอง นิ้วที่ด้านหน้า และตรงกลางสำหรับทุกอย่างระบบ Sync สี่ของ Ford ขับเคลื่อนระบบสาระบันเทิง ด้วย Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สาย ในตัวรวดเร็วตอบสนองฉับไว และใช้งานง่ายแม้สวมถุงมือใต้ฝากระโปรงมีตัวเลือกระบบส่งกำลังสองแบบสำหรับรุ่น หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เครื่องยนต์พื้นฐานเป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ขนาด หกจุดแปด ลิตร ให้กำลัง สี่ร้อย ห้า แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ฟุต แต่สูตรลับที่แท้จริงคืออะไร มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ วี แปด Power Astro ขนาด หกจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังมหาศาล สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งพันห้าสิบ ปอนด์ฟุต คุณได้ยินถูกต้องแล้ว หนึ่งพันห้าสิบ นั่นไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษแต่มันคือพลังในการลากจูง และขนส่งในโลกแอร์